สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับ 2 แท็บเล็ตหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา 1 เดือนครับ บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มในปี 2025 กับเจ้าตัว Redmi Pad 2 ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 4,490 บาท จากราคาเต็มคือ 5,999 บาท แล้วก็เจ้าตัว OPPO Pad SE ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 4,490 บาท จากราคาเต็มคือ 5,990 บาท ทั้งคู่พีสั่งซื้อมาราคาเดียวกันนะครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคานะครับอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะเรียกว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมมาดูว่าทำไมตัวนี้จึงน่าใช้งาน และพี่ใช้งานมา 1 เดือนเป็นไงบ้างของทั้งคู่นี้ ให้ดูก่อนเจ้าตัว Redmi Pad 2 ครับ สำหรับการดีไซน์และก็น้ำหนักตัวนี้ น้ำหนักให้มาเพียง 510 กรัม กับความบางเพียง 7.36 มิลลิเมตรซึ่งพี่ทำการใช้งานมารู้สึกว่าในการพกพาตัวนี้ก็ถือว่าพกพาได้อย่างง่ายดายจริงครับ พร้อมกับดีไซน์ของ body ที่มีความสวยงามเก็บ detail ในการออกแบบถือว่าตัว Redmi Pad 2 ทำออกมาได้อย่าง perfect มากครับนี่อันนี้คือ body ผม feeling ในการจับก็ถือว่าเป็นแบบตัว Unibody ที่ผิวสัมผัสและงานประกอบ ถือว่าใส่ใจในการออกแบบมากลำโพง 4 ตัวเป็นลำโพงตัว Dolby Atmos ครับ ถือว่าให้มาจัดเต็มมาก พร้อมกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ จากค่าย MediaTek ตัวนี้ Helio G100 Ultra ผมตัวนี้พร้อมกับแรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกเป็น2 กิกกับความจุ 128 กับงบ 4,000 กว่าบาทมัวพีนะ ตัวนี้ให้มาถือว่าคุ้มจริงครับนี่พร้อมกับตัวนี้หน้าจอให้มาสีสันดีมาก กับหน้าจอที่มีความคมชัด 2.5K กับ refresh ให้เรามาสูงถึง 90 เฮิรตซ์ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาหน้าจอขนาด10นิ้วตัวนี้พกพาง่ายแล้วก็ touch กดดีจริงครับ สามารถคนแอปได้ สามารถแบ่งหน้าจอได้ ซึ่ง CPU Helio G100 Ultra ทำการขับเคลื่อนกับตัวนี้นะบอกเลยว่าขับเคลื่อนได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่ อันนี้คือซอฟต์แวร์ของตัวนี้ผมเดี๋ยวผมเกี่ยวกับตัวนี้เป็นตัว Xiaomi Hyper OS 2.0 หรือว่า Android 15 นะครับ นี่บอกเลยว่ามันใช้งานได้ดีจริงแล้วก็ Perfect จริงนี่ครับผมพี่ก็ใช้งานทั่วไปบอกแล้วตัวนี้จบครบจริงครับสำหรับผมตัวนี้คือ OPPO Pad SE ที่พี่ทำการสั่งซื้อมากับราคาแล้วผม 4,490 บาท พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงาม งานประกอบ Oppo ถือว่าทำงานประกอบออกมาได้อย่าง Perfect เช่นเดียวกับตัว Xiaomi นะครับ ซึ่งงานประกอบบอกเลยว่ามีความแน่นหนา ผิวสัมผัสถือว่า feeling โคตรดีผมตัวนี้ พร้อมกับ CPU ที่ให้มาถือว่าสูสีกันจริงครับ Helio G100 Octa Core ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ แบตก็ให้มาเฉลี่ยมีความใกล้เคียงกันมากให้มาประมาณ 9,000 มิลลิแอมทั้งคู่บอกเลยว่าเล่นเกมแบตถือว่าอึดครับ 3%ต่อ 10 นาทีในการเล่นเกมเนาะก็ถือว่าทั้งคู่สูสีกันนะครับนี่อันนี้ลำโพง 4 ตัวลำโพง 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว แล้วก็พี่ชอบในการดีไซน์ของตัวกล้องมาก รู้สึกว่าโมดูลกล้องวางตำแหน่งคือมีเอกลักษณ์ตามแบบของเจ้าตัว Oppo ดีครับนี่อันนี้พี่รู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงอ่ะถือว่า OPPO Pad SE นะครับผมตัวนี้มุมมองพี่นะ ให้มาดีพอสมควรผมคือแบตให้มา 9,340 มิลลิแอมตัวนี้ให้มา 9,000 มิลลิแอมแล้วก็ให้มา fast charge ตัวนี้ผมให้มา fast charge คือเยอะจริง 33 วัตต์เป็น super VOOC charge ด้วยนะครับ ถือว่าจัดเต็มกับสเปคจริงครับ มาดูว่าตัวนี้หน้าจอเป็นอย่างไร อันนี้ผมหน้าจอให้เรามาเป็นหน้าจอขนาด10นิ้ว เป็นหน้าจอตัวที่เป็นแบบว่า Full HD Plus อันนี้ 2.5K นะครับ ซึ่งสำหรับพี่นะ หน้าจอก็ถือว่าให้มาดีพอสมควรแหละในการจับในการพกพาผมตัวนี้นะครับ นี่หน้าจอก็ถือว่าสีสันในการสู้แสงก็ถือว่าดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับ กับการสู้แสงที่พี่รู้สึกว่าก็สูสีกันแหละเฉลี่ยคือ 500 นินนะครับ กล้องหน้าให้มา 5 ล้าน กล้องหลัง 5 ล้าน แต่คุณสมบัติบอกเลยว่าทั้งคู่สีสันถือว่าเพียงพอมาก อันนี้กล้องหน้า 5 ล้าน กล้องหลัง 8 ล้าน ผมสำหรับตัว Redmi Pad 2 นะครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ของหน้าจอ สามารถกดได้ สามารถแบ่งจอได้ ซึ่งผมตัวนี้ใช้ตัวที่เป็น Android นะครับ นี่ให้ดูเลย นี่ผมเป็นตัว Android 15 เป็นตัว Color OS 15 ซึ่งบอกเลยว่า Feeling โคตรดีครับ อันนี้ RAM 4 GB บวกเพิ่ม4 GB กับความจุ 128 ส่วนตัวใช้งานมาก็ถือว่ามีความลื่นไหลจริงครับ นี่ครับ อันนี้คือในการเปรียบเทียบตัวหน้าจอให้ดูเลยว่า หน้าจอทั้งคู่ก็จะสีสันประมาณนี้ในการเปิดสูงสุดนะครับ นี่ครับผมพีก็ทำการปิดไฟแล้วให้เปิดหน้าจอจริงๆทั้ง 2 ตัวก็จะหน้าจอประมาณนี้ก็ถือว่าสีสันในการสู้แสงถือว่าดีพอสมควรนะครับนี่อันนี้คือในการ touch นะครับ touch กดก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับพีผมตัวนี้ refresh ให้มาเท่ากันตัวนี้ 90 เฮิรตซ์นะครับ มาดูว่าเฮ้ยความแตกต่างในการเข้าแอปทั้งคู่จะมีความเร็วอย่างไรในการเข้าแอปซึ่งพี่จะขอทำการเปลี่ยนแอปพลิเคชันผมอย่างแรกพี่จะขอเข้าแอปตัวที่เป็นแกลเลอรี่ของรูปภาพก่อนนะครับ 3 4 ปึ๊บ นี่เห็นไหมว่าตัว Helio G นะครับผม 100 ตัว Ultra จะมีความเร็วกว่าตัวที่ไม่ใช่ Ultra ธรรมดานิดหน่อย แต่ส่วนตัวใช้งานมาก็ไม่แตกต่างกันมากมาย แล้วก็แอปกล้องครับ 3 4 ปึ๊บ นี่ครับ ก็ถือว่าเห็นไหมว่าเจ้าตัว Redmi Pad 2 จะมีความเร็วที่เร็วกว่านิดนึงนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมมาดูว่าแอปสภาพอากาศนะครับ 3 4 ปึ๊บ นี่เห็นไหมว่าบางแอปก็จะมีความเร็วที่ใกล้เคียงกันหรือว่าแตกต่างกันนะครับผมแต่ Redmi นะครับผมตัว Pad 2 แล้วก็เจ้าตัว OPPO Pad SE ก็เฉลี่ยความเร็วก็ไม่แตกต่างกันมากมายหรอกครับผมนี่มาดูว่าในการแคปพลิเคชันตัวที่เป็นแอปนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งฟังก์ชันของตัวทั้ง 2 ตัวก็ถือว่าใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับผมนี่ครับพี่ชอบมากพี่ก็ใช้งานมาในการปัดไปมาก็ถือว่าโอเคอะแอปตัวเครื่องคิดเลขนะครับ 3 4 ปึ๊บ เห็นไหมว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมาย มาดูว่าในการเข้าเกมเป็นอย่างไร เช่นเกมตัว Genshin Impact นะครับ 3 4 กดนี่ นี่ครับ อันนี้มีฟังก์ชันของตัว game mode ให้เราผมหรือว่าเกมเทอร์โบให้เรานะครับ เดี๋ยวผมเห็นว่าในการเข้าแอปนะผมเนี่ย คือเอาตรงก็คือดูดีมากนะครับผมนี่ครับ คือสูสีกันนะเอาตรง อันนี้ขอชื่นชมนะครับ ถือว่าในการเข้าแอปก็ดีพอสมควรทั้ง 2 ตัวนี้เลยผมบอกว่าเข้าเร็วจริงนะครับ แล้วก็มีความ smooth จริงครับ โห รู้สึกว่าทำออกมาถือว่า perfect มากนะครับผม แล้วก็ตัวเกม ROV นะครับ 3 4 ปึ๊บ นี่โหถือว่าความเร็วในการแอปบอกเลยว่าสูสีกันจริงนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายหรอก ผมในการแอปมาดูว่าแอปตัวเกม PUBG Mobile จะเป็นอย่างไรนะครับ 3 4 ปึ๊บ นี่ครับ PUBG นะครับผม คือเอาตรงนั้นคือการดาวน์โหลดข้อมูลสูสีกันมาก อันนี้พี่ขอชมความเร็วบางแอป หรือว่าบางเกมอาจจะมีความเร็วที่แตกต่างกันนะครับ บางทีเนาะตัว OPPO Pad SE ก็จะมีความเร็วมากกว่าตัว Redmi Pad 2 บางแอปก็จะตัว Redmi Pad 2 ก็จะเร็วกว่าตัว OPPO Pad SE ส่วนต่างก็ไม่แตกต่างกันมากมายผมมาดูว่ากล้องเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่พี่ไปสัมผัสตัวกล้องมา ซึ่ง UI ของตัวกล้องก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะมีการถ่ายวิดีโอ การถ่ายภาพนะครับผมตัวนี้ก็จะมีการถ่ายเซลฟี่วิดีโอ ซึ่ง UI ของกล้องก็ถือว่าให้มานะครับผมไม่ได้แตกต่างกันมากมาย ซึ่งพีทำการใช้งานมาสีสันของรูปภาพทั้ง 2 ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect ครับ สามารถทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอก็ได้ผมตัวนี้นะครับ นี่ สีสันก็ถือว่าดีพอสมควรแหละทั้ง 2 ตัวนี้นะผม หลังจากที่พีไปสัมผัสมา รู้สึกว่า happy มากคือ Oppo นะครับผมกล้องหน้า5มา5ล้านแต่สามารถถ่ายตัว Portrait หน้าชัดหลังเบลอได้อย่างมีความคมชัดอ่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับแท็บเล็ตที่ราคา rate ใกล้เคียงกัน ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่กล้องคุณสมบัติให้มา ถือว่าดีเช่นกันนะครับผมนี่ สีสันดีมากครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในเรื่องสีสันของตัวที่แสดงผลของหน้าจอแล้วก็กล้องออกมาถือว่าทำออกมา perfect มากอ่ะ เฮ้ยสีโคตรดีอ่ะ Oppo ทำสีมาดีมากผม ในส่วนของเจ้าตัวที่เป็นแบบว่า Redmi Pad 2 ก็ทำออกมาได้อย่าง perfect แหละสำหรับพี่นะผมตัวนี้นะ บอกเลยว่า work จริงครับ สีสันดีมาก โหชอบอ่ะ พี่ชอบสีสันแล้วก็skin tone นะครับผม บอกเลยว่า work จริงครับ หลังจากพี่สัมผัสตัวนี้มาผม confirm เลยว่าใช้งานได้อย่างดีจริงครับ นี่ UI ก็ใช้งานง่าย สามารถทำการแบ่งหน้าจอ สามารถทำการโค้ดแอป ทั้งคู่สามารถทำได้นะครับผมที่ฟังก์ชันแบบนี้เลยครับผมในการโค้ดแอป แล้วก็ไปที่แอปครับผมนี่ครับ ซึ่งในการแอปก็เนี่ยผมอันนี้ก็แอปได้ตัวโค้ดแอปนี่ครับผม ซึ่งก็สามารถทำการใช้งานในการโค้ดแอปได้เยอะจริงนะครับ ทั้งคู่ก็ถือว่าทำออกมา perfect มาก สามารถแบ่งหน้าจอทั้งคู่สามารถทำได้นะครับ นี่ให้ดูเลยว่าในการแบ่งหน้าจอสามารถทำได้ผมเช่น Oppo ผมตัวนี้นะผม อันนี้สามารถแบ่งเป็น Multi Window ก็ได้นะครับผมในของเจ้าตัว Redmi นะครับ นี่อันนี้พี่ก็จะขอทำการแบ่งหน้าจอผมโดยการกดปุ่มเห็นไหมว่าตัวนี้มีหน้าต่างลอยผมให้เราเรียบร้อย อันนี้ก็มีหน้าต่างลอยนะครับ ก็ถือว่า UI ของทั้ง 2 ตัวมีความใกล้เคียงจริงครับผมนี่ผมซึ่งให้ดูเลยว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากนะครับ นี่ คือดูดีอะเอาตรงคือดูดีจริงครับนี่ครับ มาดูว่าให้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวลำโพงในการฟังเพลงตัวนี้นะผมกับลำโพงให้มาเป็นลำโพง 4 ตัวทั้งคู่นะครับ ซึ่งพีจะขอไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องเพื่อความแฟร์นะครับ
You can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าเหมาะสมมากผมตัวนี้เสียงโคตรดีอ่ะ มาดูว่าเจ้าตัว OPPO Pad SE เสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เอาแบบตรงๆเลยนะ เสียงทั้ง 2 ตัวนี้มีความใกล้เคียงกันมาก เสียงเบสเสียงกลางก็ถือว่าทำออกมาสมบูรณ์แบบจริงครับ คุณภาพของเสียงก็ถือว่าสบายหายห่วงแน่นอนของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับสำหรับการแสดงผลของหน้าจอทั้งคู่ก็ support Netflix เป็น L1 สามารถเปิดสูงสุดผมในแอปพลิเคชันของ YouTube ก็คือ 2K 60 เฟรม ตัวนี้ก็สามารถ support ในการเปิดผมสูงคือ 2K 60 เฟรม ทั้งคู่สามารถ support ในการเปิดแอปพลิเคชัน มาดูกันว่าหน้าจอทั้งคู่สีสันจะมีความสวยงามเป็นอย่างไรนะครับ นี่ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ทำการเปิดที่ 2K 60 เฟรมครับ กับหน้าจอความคมชัดของทั้ง 2 ตัวนี้สับพีนะ คุณภาพก็ถือว่าสีสันให้มาดีพอสมควร อันนี้ความคมชัด 2.5K อันนี้ความคมชัด Full HD Plus แสดงผลสีสันออกมาทั้งคู่ถือว่าสุดยอดจริงครับ สีสันมีความสวยงามจริง ถือว่าเก็บ detail ของหน้าจอ แล้วก็ความ smooth ในการเปิดก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากกับเจ้าตัว Redmi Pad 2 แล้วก็ตัว Oppo Pad SE นะครับ นี่ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับผมทั้ง 2 ตัวนี้นะ นี่ครับผม คือสีสันคือดีพอสมควรอ่ะ หลังจากที่พีไปสัมผัสมากับหน้าจอทั้งสองตัวนี้รู้สึกว่า happy มากเลยครับ มาดูว่าในการเล่นเกมสับ CPU Helio G100 Ultra กับ Helio G100 จะเป็นไง ซึ่งพีจะขอสรุปให้ฟังเลยว่าเล่นเกม ROV เนาะพีปรับเป็นสูงสุด 60 เฟรม ทั้งคู่นี้มีความ smooth จริงครับ ปรับได้อย่างสบายจัดการพลังงานดี แบตก็ถือว่าอึดจริงครับ 3%ต่อ 10 นาทีในการจัดการพลังงานแบตเนาะ เกมเก็บชีแพ้ผมปรับกลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอทั้งคู่นะครับ เกม Free Fire พี่ปรับเป็นสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วง PUBG ปรับเป็นลื่นไหล หรือว่ากลางๆก็เพียงพอเนาะสับทั้ง 2 ตัวนี้ผม ซึ่งใครชอบ CPU ที่มีความเร็วขึ้นกว่าเดิมจาก Helio G100 ก็ไป Ultra ตัวนี้จะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ส่วนตัวใช้งานมาก็ไม่แตกต่างกันมากมายนะครับ ซึ่งพีก็รู้สึกว่าทั้ง 2 ตัวนี้กับงบ rate 4,000 ให้มาในปี 2025 ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าตอนนี้โปรโมชั่นเยอะจริงครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ